สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับตอนเย็นครับพามาชมไก่สาวครับอายุหกเดือน นะครับ ตัวนี้เกิดจากพ่อลายนะครับ บวกกับแม่เยีย ไต้หวันนะครับแม่เยียซิ่งไต้หวัน บวกกับเจ้าลายนะครับเป็นตัวนี้ นะครับอายุหกเดือน คอกนี้ได้ได้ทั้งหมดสามตัวครับ กับตัวที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับสามตัวอีกตัวนึงตัวเมียสีน้ำตาลขึ้นฟักแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้พ่อลายตัวเดิมแหละทับอยู่ นะครับ ทำไมทำไมถึงทับตัวลายอย่างนั้นเพราะผมจะได้พัฒนาในระบบเลือดชิดครับผมน่าน่าน่าพ่อเขาครับ พ่อเขา สวยๆครับ เดี๋ยวลองเช็คเหล่านี้ก่อนว่าจะโอเคไหมดีหรือเปล่านะครับ อ่านี่ฮะเนี่ยเนี่ยคอกเดียวเขาครับนี่คอกเดียวเขานะครับ มีสามตัวตัวนึงขึ้นฟักแล้ว ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับไม่ได้แบ่งนะครับ ไม่ได้แบ่งครับ เอามาเพื่อนๆชมเฉยๆครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ